Day to
To you
you ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่า
อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าดิ
อธิษฐานอ้าวทีเดียวให้หมด โอ้โห
เอาเอา
โอ้โห โอ้โห
น้องกินช็อกโกแลตได้ไหมอ่ะอยากกินช็อกโกแลต
โอ้โห
เอาให้หมดไม่มีน้ำยา
โอ้โหน้ำตา
ไม่มีน้ำยาไม่หมดเปล่า
น้ำมันน้ำตาหรือน้ำลายวะเนี่ย
เปล่า
เฮ้ย ใครจะไปกินต่อก็ได้วะ
มันย้อนมันย้อน
ไม่มีน้ำยา
เฮ้ย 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 มันคือ มันคือ
เฮ้ยเฮ้ย
มันคือเป่าไม่ไม่ดับใช่ไหม
พอเหอะพอเหอะเดี๋ยวกินไม่ได้
ไม่มีน้ำยาเลยเอ๊ะ
เหลือไม่ดับเลยเออ
เย้ เฮ้ย
เอ๊ะ
มันยังไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่น้ำลายหูเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะน้องตุ๊กขา
ตูรู้สึกไงคะ
อยากเป่าเค้กขอบคุณมากครับพี่ทุกคนขอบคุณทุกคน
แรง
มาก
แรง
เอาเอาเฮ้ย มาช่วยกันเป่า
เอาออกดีกว่า
จิ้มจิ้มอ่ะจิ้ม
จิ้มจิ้มเอาอันนี้เอานี่จิ้มจิ้มหัวลงเลยเออ
ก็วันนี้วันเกิดผมผมอยากจะให้ทุกคน
ให้ให้เฮ้ยเดี๋ยวนะให้ให้ให้ ให้ไฟไฟมันดับ
เอาเอาเบียร์มาเปิด
เอาเบียร์มาเปิด
พี่ตุ๊กอยากกินช็อกโกแลตแผ่นนี้อ่ะ
อ่ะกินกินกิน